กาญจนบุรี ผวจ.นำทุกภาคส่วนและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและร่วมแสดงความจงรักภักดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ผ่านมาณห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประกอบพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แพทย์หญิงเรวิกา ชัยโกมินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวรังสิมา ละทนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพร ศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาไทยเทศ นายอธิสันอินตรา นายวุฒิพงศ์สุภักวณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตำรวจทหาร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธี ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและภาคประชาชน ได้ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี จากนั้นประธานในพิธีได้วางพานพุ่มถวายธูปเทียนแพ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ประธานกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำผู้ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นได้ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมร้องเพลงสดุดีจอมราชา กล่าวทรงพระเจริญพร้อมกันสามครั้ง เป็นอันเสร็จพิธี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่า สุธิดาติดใจ ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตร นิเทศศาสตร์บัณฑิต จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน จากนั้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นสมเด็จพระบรมราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน